สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ Jib จะมาสอนทำท่านกพิราบแบบเต็มนะคะ แบบทำเป็น King Pigeon เนาะ เห็นมีคนถามมา วางนี้ได้ไหมนะ ไม่ได้ วางนี้ได้ไหมนะ ไม่ได้ <laughs> ลองดูเนาะ ลองตั้งกล้องได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีไม่ได้เตรียมตัวมาดี โอเค น่าจะได้แล้ว ได้ยินไหมคะ Stefan,
Yep.
can you check?
Checking now.
Thank you. <laughs> ให้เขาเช็คว่าเสียงได้หรือเปล่า อุปกรณ์นะคะ ใช้เป็นเชือกธรรมดาก็ได้ อันนี้เป็นเข็มขัดชุดหนึ่งของ Jib ที่ยังไม่ได้ใช้ ใช้เป็นเข็มขัดก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมี strap โยคะก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ วิธีทำก็อย่าลืมว่าท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึง ต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนเนาะ เวลาวอร์มก็วอร์มหน้าขานะคะ เปิดให้สบาย วอร์มหัวไหล่นะคะ ให้รู้สึกว่ามันเปิดได้ ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วสุ่มสี่สุ่มห้าจะทำเลยนะคะ ต้องวอร์มดีๆก่อนนะ อ่ะ สมมุติว่าวอร์มแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เข้าท่านกพิราบปกติก็หัน Jib หันเฉยๆเนาะ จริงๆไม่ต้องหัน เอาเข่าข้างหนึ่งมาข้างหน้านะคะ เปิดเท้าไปข้างๆนิดนึงแล้วหย่อนก้นลงมา ถ้าเกิดว่าใครนั่งไม่ได้ติดพื้นเนี่ยก็ไม่เป็นไร ก็นั่งให้ยกก้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เกร็งตัวไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีบล็อกหรือว่ามีหมอนเอามารองตรงใต้ต้นขาข้างซ้ายก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค นั่งไปแบบนี้เนาะ จากนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าปวดหลังให้เอนตัวไปข้างหน้าเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทำต่อเนาะ ค้างไว้แค่นี้ก่อน ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า หลังกำลังเปิดดี รู้สึกว่ายืดตัวดี แล้วก็ค่อยๆเดินมือเข้ามาใกล้ๆ ยกหน้าอกขึ้น ดันหัวไหล่ห่างจากหู ค้างไว้สักพักเนาะ ให้รู้สึกว่าหน้าขาขวาเริ่มเปิด คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดสะโพกมาทางด้านขวานะคะ เราก็ค่อยๆบิดตัวหันลำตัวเนี่ยมาทางด้านขวา สะโพกก็จะเปิดขึ้นด้วย จากนั้นเรางอเข่าข้างขวา ใช้มือจับเท้า ดึงเข้ามา ค้างไว้แค่นี้ก็ได้เนาะ แค่นี้ก็เป็นท่าที่เปิดหัวไหล่ได้ดีพอสมควรเลย เวลาที่มือจับเท้าเนี่ยนะคะ เราเตะไปข้างหลัง แล้วหัวไหล่ข้างขวาก็จะเปิดมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ลองดูค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง ขาขวาเตะไปค่ะ หายใจออก แบบนั้นแหละค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกเตะไป อีกสองลมหายใจนะ เตะอีกนิดนึงแรงๆเลย อีกลมหายใจหนึ่ง โอเค คราวนี้หัวไหล่เริ่มเปิดแล้วเนาะ เราจะเปิดหน้าขาขวาให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เราหายใจเข้า หายใจออกดึงเท้าขวาเข้ามาใกล้ๆ ถ้าเกิดรู้สึกว่าแค่นี้พอแล้วก็ค้างไว้ ถ้าเกิดดึงเข้าได้อีกก็ค่อยๆดันมา ดันมา ดันมา จนส้นเท้าเนี่ยดึงเข้ามาใกล้กับก้นเลย ดันเข้าไปเลยนะคะ ยกหน้าอกขึ้นมา อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเจ็บหลังเจ็บเข่าเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องทำต่อนะคะ ค้างไว้สเต็ปก่อนหน้านี้ 3 ลมหายใจละกันเนาะ อีก2อีกลมหายใจหนึ่งFacebook ค่ะ ค่ะ <laughs> โอเค คราวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มได้แล้วเนาะ ก็ปล่อยออกมา เดี๋ยวเราลองใช้เชือกก่อนละกันค่ะ จะใช้เข็มขัดเนาะ เวลารัดเนี่ย ก็รัดเข้ามาที่ข้อเท้า ตรงด้านหน้าข้อเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาให้เชือกที่มันแข็งแรงนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นแบบค่อนข้างจะดึงได้พอสมควรนะคะ อ่ะ จากนั้นค่อยๆเตะขาไปข้างหลังเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็งอเข่าเข้ามา คราวนี้ดึงเข้ามาใกล้ๆเนาะ อ่ะ คราวนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าเชือกเนี่ยตึงเนาะ เราใช้มือดึงดึงดึง แล้วก็ดูซิ มันก็ดึงเข้าดึงออกได้ ดึงเข้าดึงออกได้ ให้สองข้างเท่ากันละกัน จะได้จับได้ง่ายๆ โอเค อ่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้เนาะ อันดับแรกลองดึงเข้ามาใกล้ๆพอจนกระทั่งเราสามารถยกแขนขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ มีช่องว่างพอสมควรเนาะ น่าจะยกได้กันอยู่ มือซ้ายจับไว้หายใจเข้า หายใจออกยกข้อศอกขึ้นแบบนี้ พอไหล่ข้างซ้ายก็จะได้เปิดได้ด้วยเนาะ ค้างไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ท่านี้ก็เปิดยืดตรงรักแร้ได้เยอะเลย มือขวาเข้ามาจับด้วย คราวนี้นะคะ เมื่อกี้เราหันไปทางขวาใช่ไหม คราวนี้เราหันไปทางด้านหน้านะคะ ค่อยๆหันมาช้าๆนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันตึงเกินไปก็ยกก้นขึ้นมานะคะ เราก็หันมาแบบนี้เตะขาขึ้นไป ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าโอเคไหวอยู่ ก็ดันก้นลงไปเนาะ เตะขาไปข้างหลัง นั่นแหละค่ะ หัวไหล่จะได้ยก รักแร้จะได้เปิดออก หายใจลึกๆยาวๆเลย อีกสัก3ลมหายใจเนาะ ค่อยไปต่อ อีก2ลมหายใจเดียว พร้อมไปต่อยัง ไปนะ ค่อยๆเดินมือไปค่ะ 1 แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วพอมือนี้จับมั่นแล้วเราปล่อยอีกมือหนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงเข้าไป 2 แล้วก็ดึงเข้ามา ตึ๊บ ใช้กล้ามเนื้อ แฮมสตริง กล้ามเนื้อตรงหลังขาเนี่ย ดึงเท้าเข้ามาหาตัวนะคะ มือก็เดินเข้ามา เดินเข้ามา เดินเข้ามา ถ้าเกิดว่าโอเคแค่นี้พอแล้วก็ค้างไว้แค่นี้ ถ้ารู้สึกว่าอ่ะไปต่อได้นะค่อยๆเดินมือเข้าไปเดินมือเข้าไปเดินมือเข้าไปอย่าลืมนะท่านี้ไม่ได้ใช้แค่กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่ดึงนะคะใช้กล้ามเนื้อขาเท้าเนี่ยสามารถขยับได้ด้วยตัวเองโดยที่ Jib ไม่ขยับมือเลยลองเดินเข้าไปอาจจะจับเท้าถึงตึงตึงเกือบแล้วจับเชือกก่อนเดินเข้าไปอีกนิดนึงเกือบถึงแล้ว โอเคพอถึงแล้วเนี่ยลองจับนิ้วโป้งก่อนก็ได้ค่ะพอนิ้วโป้งเนี่ยไกลที่สุดใช่ไหมคะยกข้อศอกขึ้นมาปล่อยเชือกได้แล้วจากนั้นมือซ้ายจับที่ศอกข้างขวาใช้มือซ้ายดึงข้อศอกเข้ามาหลังศีรษะหน้าอกยกขึ้นมา เตะขาออกไป อีก2ลมหายใจค่ะ อีกลมหายใจหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปต่อ โอเคพร้อมไปต่อไหมมือซ้ายเดินไปค่ะหามือข้างขวาเจอนิ้วโป้งกันเจอแล้วก็ดีเลยถ้าเกิดว่าไหวนะคะค่อยๆหย่อนศีรษะไป เดินมืออีกข้างนึงเข้ามา ท่านี้เป็นท่าที่ยืดหลังพอสมควรเลยเนาะเราก้มไปข้างหน้าให้หลังได้พักนะคะอาจจะเดินเท้าออกมาข้างหน้านิดนึงค่อยๆหย่อนมือไปข้างหน้าเดินไปให้ไกลให้ไกลวางข้อศอกลงก็ได้หรือว่าถ้านอนพับลงไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะเป็นวิธีเข้าท่านกพิราบแบบเต็มเวลาใช้เชือกใช้ สายโยคะหรือว่าใช้เข็มขัดก็ได้ถ้าอีกแบบหนึ่งไม่ใช้เชือกนะคะเราก็ทำแบบ อะไรล่ะท่า นางเงือกก็ได้เหมือนกันท่านางเงือกเนี่ยจะต่างกับท่านกพิราบตรงที่ว่าจะหันตัวไปข้างๆมีใครพิมพ์เลยมา <laughs> ขอบคุณค่ะโอเคท่า นางเงือกนะคะจะหันตัวไปข้างๆนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะอีกแบบหนึ่งอ่ะเหมือนเมื่อกี้เลยแต่แทนที่เราจะหันตัวไปทางด้านหน้าเราจะหันตัวไปทางด้านข้างงอเข่าเข้ามาเหมือนกันดึงเข้ามาเนาะจากนั้นเราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยจับก่อนยืดแขนขวาไปให้ข้อศอกเนี่ย จับที่เท้าได้นะคะงอข้อศอกไว้แบบนี้ ค้างไว้แค่นี้ก็ได้เนาะ สำหรับท่านางเงือกนะคะตัวไม่ต้องหันไปข้างหน้าตัวหันไปข้างๆนะคะยกมือขึ้นมาแบบนี้อีกข้างหนึ่งยกขึ้นงอข้อศอกให้มือมาหากันจับไว้ยกหน้าอกแล้วก็หันตัวไปทางหันศีรษะไปทางด้านหน้า ท่านี้แหละค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่ถ่ายรูปสวยเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าก็ง่ายกว่าท่านกพิราบแบบเต็มที่เราใช้มือยกขึ้นมาเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายรูปแต่ว่ายังวอร์มไม่พอก็ทำเวอร์ชันนี้ก่อนก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าวอร์มพอแล้วก็ค่อยไปเวอร์ชันอีกอันหนึ่งที่เราจับเท้าสองมือเลยแล้วก็เปิดหน้าอกเนาะ โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าการวิธีเข้าท่านกพิราบแบบต่างๆนะคะ เดี๋ยววันหลังจิ๊บจะมาสอนใหม่เนาะ เห็นขอกันมาหลายอย่างแล้วจิ๊บอัดวิดีโอไม่ทันก็เลยไลฟ์ละกันจะได้ตอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆอัดวิดีโอตามต่อไปนะคะ ตอนต่อไปมีคนถามเรื่องการยืดหัวไหล่ เดี๋ยวครั้งหน้าจิ๊บมาสอนวิธีการยืดหัวไหล่ยืดคอให้รู้สึกว่า สบายตัวบางทีนั่งออฟฟิศนานๆแล้วก็เมื่อยเนาะนะคะเป็นท่าโยคะยืดตัวละกัน ขอบคุณมากค่ะ อีปิดยังไง ตึ้ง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 